ยังมีບ່ອນສູງກว่านี้แต่ว่ามันวิวบ่ได้
ประมาณ 6:30 นะครับ ที่อุดมไซนะครับ บนภูโทนะครับ วันนี้มีรายการพิเศษ พาทีมงานมาชมทะเลหมอกแล้วก็ มาดูแสงแรกนะครับ โอ้ ทะเลหมอกที่อุดมไซนะครับ โอ้โห สวยงามครับ ทีมงานอุดมไซรถเช่าพามา อ่ะ สู้มาเข้ากล้องจักหน่อยนะ
สบายดี
นี่ได้
อุดมไซเด้อ ภูโทเด้อ
ทีมงานอุดมไซรถเช่าเนาะ
โดย
ไผมากะลองพิมพ์เบิ่งอะหาง่ายเนาะ
บ่มีรถสามารถโทรหาได้เด้อ
บริการพาทัวร์
รถจักรรถถีบ
รถจักรรถถีบรถใหญ่
ตู้รถ
ที่เต็มไปด้วยทะเลหมอกที่แขวงอุดมไซ
USB
บริการพานำเที่ยวพงสาลีเดียนเบียนฟู แล้วก็ถ้ามีรายการพิเศษใครอยากมาเห็นแบบนี้ก็เพิ่นก็พามาได้
คือมาในช่วง
โอ้คักเว้ย
ได้เห็นทะเลหมอกสมใจนะครับที่อุดมไซครับ ที่6 โมงเช้าแล้วก็นั่งรถมาประมาณ 10 นาทีก็ถึงครับที่จุดชมวิวบนยอดดอย
ภูโทนะฮะว้าว
เลย
สุดยอดเลย โอ้เต็มเลยครับ อุดมไซมันอยู่สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ 700-800 เมตรนะครับ แต่ว่าบนภูโทนี่ขึ้นมาอีกประมาณ น่าจะพันรวมมันพันกว่าเมตรนะฮะ
อุดมไซรถเซา ใจดีพาขึ้นมาเด้อครับเด้อผู้ใดมาเที่ยวทางนี้ต้องเอิ้นหาเลยอุดมไซรถเซา
เดี๋ยวทางทีมงานอุดมไซรถเช่าว่าจะมาเช่าตรงนี้แหละครับทำจุดกลางเต็นท์จุดท่องเที่ยวแล้วรอดูสถานการณ์นะครับ ว่าเป็นยังไงนะฮะโอ้สวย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 โอ้สุดยอดเลยครับ น่าจะสัก8 องศานะ8 องศานะครับ 8-9 องศาน่าจะได้อยู่ ผมดูเมื่อก่อนออกมานี่10 องศาแต่ตอนนี้มันน่าจะลดลงมาสัก9-8 องศานะครับ โอ้สุดยอดครับ ภูโทครับ ตรงโน้นก็เห็นนะฮะเนาะตรงโน้น จุดนี้นี่คือ เป็นจุดที่เห็นทะเลหมอกที่สุดๆแล้วนะครับ สุดยอด
หรือวิบากเท่านั้นนะครับ
สุดยอด
ถ้าเป็นรถยนต์ก็ต้อง 4 wheel ช่วงล่างตรงนั้นนะครับพี่น้อง ทางขึ้นมาค่อนข้างสิ adventure หรือว่าผู้ใดมักย่างก็ต้องอยากมา
อยู่ทำลังบุไกลมาก ไปย่างผู้ใด
ภูยักษ์คาเคยไปติ
จักกิโลย่าง
สักหน่อยเดี๋ยวก็จะลงไปกินข้าวกินกาแฟกัน
ถ้ามีสองจังหวะถ้าย่าง
หอไอเฟลหายแล้วครับ
บ่ไกลก็ย่างขึ้นแต่ภูทำอิฐก็ประมาณ กิโลปลาย2 กิโลขึ้นลง
สุสันบ่
สั้น
อ๋อ
แต่ถ้ามีที่ย่างไปให้สุดภูที่ไกลๆนี่ประมาณ
สวยดีครับ
อยู่ไว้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 เรื่อยๆ
อันนี้คือทางลงนะครับ
อากาศตอนทางลงงามขนาด เป็นมามืดบ่เห็น
อันนี้ทางลงนะครับ ต้องลดคุณภาพดีหน่อยนะ 4 wheel นะครับ แล้วคุ้มค่าที่ขึ้นมา
โอ้ สวยมากเลย
หมอกหนาเลยครับเนี่ย
ทางลงเขาครับภูโทพี่น้อง
หมอกกำลังฟุ้งเลย
วันนี้อากาศหนาว
ยามเช้า สวยมาก ว้าว สวยมากเลย
แนมบ่เห็นทางเลย
ทางขึ้นทางลงภูโทครับ หมอกสุดทางเลยครับ
ก็เดี๋ยวเปิดโลกอุดมไซให้ FC ได้ดูกันนะครับ ว่ามันมีความงามซ่อนอยู่เยอะเหมือนกันนะครับแขวงนี้ แต่ก่อนมายากครับ ทุกวันนี้มาง่ายแล้ว มีรถไฟนี่สบาย ถ้าบ่มีรถไฟก็บ่ได้มาแล้วอุดมไซนี่นั่งรถจากเวียงจันทน์อยู่
แตกเลย
ลงรถบ่ได้แล้วมันเจ็บก้น
ทางบ่ดี
ทางมันไกลนะครับ ทางไม่ดีนะครับแต่พอมีรถไฟนี่ก็ ทุกอย่างก็สะดวกสบายขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เต็มร้อยนะครับ หมอกมีตลอดเลย โน่นแหละครับ8 นาฬิกานั่นแหละถึงจะหายไป โอ้ เดี๋ยวไปหากินกาแฟกันนะครับทีเนี้ย บรรยากาศยามเช้าเมืองไซนะครับ เมืองเอกของแขวงอุดมไซ เป็นเมืองใหญ่ของลาวเหนือนะครับ เป็นเมืองใหญ่เมืองหนึ่งเลยล่ะครับ อาคารร้านค้าเต็มนะ มันเปิดแล้ววะฮานนี่วะ เดอะบุ๊กนี่เปิดยัง
เปิดแล้ว
เปิดละเปิดนี่ก็กินนี่ก็ได้จอนี่ก็ได้วิวมันดี แถวตลาดลือไซนี่แหละครับเดี๋ยวขึ้นไปกิน The Book Coffee <laughs> มันเปลี่ยนชื่อห้านยังวะ เดี๋ยวมากินกาแฟมากินข้าวที่ร้านนี้นะครับ ข้างบนนี้นะ วิว รีสอร์ท ดูพนักงานหนาวขนาดไหนนะครับ ผิงไฟกัน ความหนาว ร้านนี้เป็นร้านของคนเวียดนามมาอัปเดตมาปรับปรุงนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนมันยังไงอะมันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ก็เลย คนเวียดนามมาเทคโอเวอร์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็มาทำใหม่นะครับน่านั่งกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ นะครับบรรยากาศร้านอยู่แถวตลาดลือไซนะครับ วิวรัตโรก็คือต้องมีทั้งกาแฟแล้วก็อาหารนั่นแหละครับถึงจะ ไอ้นั่นไม่งั้นก็ไม่ได้นะครับแล้วก็เนี่ย บรรยากาศยามเช้าที่เมืองไซนะครับ เมืองไซยามเช้า เมืองไซยามเช้านะครับ หนาวครับ วิวอนุสรณ์นะฮะ นั่นก็โรงแรมนะครับ แต่ก่อน The Book Coffee <laughs> Fast Food ป้ายยังไม่ออกเลยครับเปลี่ยน ปรับปรุงใหม่นะครับ กินกาแฟนะครับ กาแฟยามเช้า กับทีมงาน วันนี้พาน้องชายขึ้นไปชมทะเลหมอกโอ้ถือใจบนแหง
ลงเขาเลยครับ
หลงรักเขา
ลงเขาที่อุดมไซครับ
ทะเลหมอกที่อุดมไซนะครับ
อ๋อโดย
เตะ เป็นอะไรเฟอฮะ
ยังไม่ได้ปรุงเลย
บ่ต้องปรุงไผ่ผ้าปรุงนี่เฟอ ชิมก่อนตัว
จิ้มแล้ว
บ่ผ่านตี
แซ่บแซ่บ
แซ่บ
แซ่บเมื่อตามเป็นสาวนี่
แซ่บเบิด
อันนี้คือหมี่เซา โบ ก็คือหมี่งัวนะครับหมี่งัว สาวน้อยเนี่ย ก็นะ เดี๋ยวให้บักเต้จีบนะเต้ ผู้สาวเมืองไซ ร้านอาหารเวียดนามเนี่ยคุณภาพสูงบอกเลยนะครับไม่ต้องปรุง ถ้าอยากเผ็ดก็ใส่แค่เติมเผ็ดนะครับ แล้วก็ไม่ติดเค็มนะเนี่ย ข้อดีของร้านอาหารเวียดนามนะครับ ไม่เน้นผงชูรสเท่าไหร่แต่ว่าแซ่บ เฝอนี่ก็ไม่ต้องปรุงนะครับ อันนี้ หมี่เซาก็คือผัดหมี่นั่นนะครับ <laughs> หมี่เซาโบก็คือเนื้องัว ร้านนี้พนักงานคนมากินเยอะแล้วครับเนี่ย ไอ้น้องเวียดมาสาวตัวน้อย
พูดยังไงอะ
สวัสดีค่ะ
เชิญชวนมาที่ร้านครับ
จะพูดยังไงคะแต่ว่ามาอุดมไซนะมาไปหาหนูหน่อยหนูยินดีต้อนรับค่ะ
ชื่อห้านหยัง
ซื้อฮานวิวอนุสรณ์
เปิดจากโมงหอจากโมง
เปิดแต่ตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงเช้า5 10 โมงแลง10 โมงแลงค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ มาอุดมไซแล้วมาแวะหา ฮานวิวอนุสรณ์ ร้านเราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าหา10 โมง10 โมงค่ำ10 โมงกลางคืนเนาะสบาย10 โมงเที่ยงหวะหนูไม่ค่อยพูดเป็น
4 ทุ่ม4 ทุ่ม
4 ทุ่ม
พูดอย่างนี้แหละน่ารักแล้วโอเค bye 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 หน่อย
ขอบคุณค่ะ
bye bye หน่อย
ขอบคุณ บ๊ายบาย
เนี่ยบรรยากาศไอ้น้องเวียดเพิ่นมากินข้าวนะเนี่ยนะบรรยากาศนะครับ ร้านนี้เป็นร้านคนเวียดนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อาหารอร่อย พนักงานก็น่ารักครับ พอปรับปรุงใหม่แล้วมันโอเคมากเลยนะครับ ตรงนี้คือตลาดลือไซ นะ โอ้ยควันออกปากครับหมอกยังหนาตึ๊บเลยนะฮะเนี่ย หนาวครับ8 โมงกว่าๆยังหมอกยังลงหนานะครับอากาศหนาวครับ อุดมไซ แสนงามวิไล ข้างบนนั้นคือวัด ภูธาตุนะครับแต่ว่ามันมองไม่เห็นเห็นอยู่ลางๆนะครับ อากาศหนาวครับเขากำลังปรับภูมิทัศน์นะครับ ยูนิเทลเพิ่งจะสร้างเสร็จ โอ้ก่อสร้างใหม่เยอะเหมือนกันนะครับที่ นี่นะ ก็ยังสั่งมาแล้วตัวนี้นะยูนิเทลเนี่ย
บ่แล้วเทื่อ
ใกล้ละใกล้เสร็จแล้ว ส่วนร้านอาหารแซ่บกว่าร้านนี้นะครับ ร้านข้างหน้านี่นะครับ ร้านนี้นะครับขวามือนี่นะ วรรณศิลป์เนี่ย โอ้หมอกลงหนา เห็นบอกคาเฟ่อเมซอนคน
ลาว
บ้านนาเหล่า นาเหล่านะครับไม่ใช่นาเรา
อ๋องาม
เดี๋ยวไปเจ้าจะเบิ่งบอกอีกนะ คือไปวัดพุทธาสนะ
โอ้ขาปั่น
เจ้าจะไป
หมอกนะครับ ทีมงานอุดมไซรถเช่า มาส่งนะครับ ที่เฮือนพักอินดาราเนี่ยนะฮะ ก็ถ้าไม่ได้ทีมงาน <laughs> อุดมไซรถเช่าก็ไม่ได้ไปเห็นความงามของทะเลหมอก เมืองไซนะครับ